โดยททท.โคราชค่ะได้นำนักท่องเที่ยวชุดแรกของปีนั่งรถไฟตามรอยอารยธรรมขอมโบราณ ไปเบิ่งงานแสดงแสงสีเสียง Mini Light and Sound พิมายหวังเป็นซอฟต์พาวเวอร์กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวค่ะ ที่สถานีรถไฟนครราชสีมา นายอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้การต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวจำนวน สองร้อย คนค่ะ ที่เดินทางไปเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา โดยขบวนรถไฟนะคะมาจากกรุงเทพออกเดินทางจากหัวลำโพงถึงโคราช อยู่ที่สถานีรถไฟโคราชค่ะ ซึ่งเป็นขบวนรถไฟขบวนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รับนักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมา และไปเที่ยวเมืองโคราช ไปชมปราสาทหินพิมาย ตระการตาด้วยแสงสีเสียงวิมายนาฏการ นำโดยนายกันตพงษ์ธนเรื่องโรจน์นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย หรือสททท.ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
นายอรรถพล วรรณกิจ ผู้อำนวยการการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า จัดการแสดงดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการนำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยว ซึ่งแฝงด้วยเอกลักษณ์ซึ่งมีคุณค่าภายในท้องถิ่น ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง เพื่อสิเดินทางเข้ามาภายในจังหวัดนครราชสีมา และก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการใส่จ่ายภายในพื้นที่ และเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ภายในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ ให้คงอยู่สืบไป โดยกิจกรรมภายในงานค่ะ ก็มีตั้งแต่การรับชมสุดยอดการแสดงประกอบแสงสีเสียง ในชื่อชุดที่ชื่อว่าวิมายนาฏการค่ะ ก็เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ การผูกข้อมือโดยผู้เฒ่าผู้แก่ชาวอำเภอพิมาย กิจกรรมตลาดย้อนยุคพิมายพันปี มีการเลือกซื้ออาหารท้องถิ่นและอาหารมิชลินของจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมขยะให้โชค และก็มีการแสดงดนตรีไทยจากโรงเรียนพิมายวิทยาคมค่ะ